ภาพยนตร์สั้นเรื่องชามสุดท้ายก่อนใบเธอ และผ่าสุดลับแกงหน่อไม้ยายคำ เป็นภาพยนตร์สั้นที่ทำให้ทั้งสองทีม จากภาคนักเรียนนักศึกษา และภาคประชาชนทั่วไป ได้รับรางวัลผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทย จากโครงการจานโปรด Epsiode ลับ ที่ธนาคารกรุงเทพได้จัดตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหาร ที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งรางวัลผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทยที่ได้มานั้น บอกเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว
จริงๆ หนูคิดว่าทุกทีมอะเทคนิคดีกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่ทำให้ได้จริงๆ อาจจะเป็นเพราะคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่การคิดคำคิด word ให้มันคม ดีใจมากค่ะจริงๆวันละหนูคิดว่าแค่ได้รางวัล Popular Vote ก็ดีใจแล้วอะค่ะ หนูคิดว่างานเนี้ยแบบว่าทำให้ได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองเยอะมากค่ะ อย่างเช่นที่กรรมการเขาติชมเมื่อกี้ค่ะ ก็ได้รู้ว่าหนังเรามีข้อเสียยังไง แล้วก็สามารถเอาไปปรับปรุงได้ในอนาคตค่ะ
ก็ดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพครับที่เปิดโอกาสให้มีโครงการดีๆนี้ ให้เราได้ แสดงฝีมือแล้วก็ในเรื่องของหนังสั้นที่มันเกี่ยวกับอาหารเพื่อพัฒนาเรื่อง ของอาหาร จากพื้นบ้านจากท้องถิ่น เพื่อเป็นการต่อยอดรายได้ให้กับชุมชนครับ
กว่าจะได้ผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทยเล่นเอาห้าผู้กำกับปวดหัวกันไม่ใช่น้อย เพราะภาพยนตร์สั้นแต่ละเรื่องที่ส่งเข้ามาดีทุกเรื่องจริงๆ แตกต่างกันเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของผู้กำกับทั้ง 5 ที่ได้สอนเทคนิคต่างๆ ในการทำภาพยนตร์ จนน้องๆ สามารถผลิตภาพยนตร์สั้นออกมาได้เป็นอย่างดี
มีการทำงานมาได้เรียกว่าดีทัดเทียมกันค่อนข้างที่จะ ส่วนใหญ่ ดีมากๆหลายๆทีมทำให้การตัดสิน ในการที่จะเลือกว่าชิ้นไหนดีกว่าชิ้นไหนค่อนข้างยากเหมือนกันครับ
ดูตั้งแต่ช่วงที่เป็นคลิปออดิชั่นกับตัวหนังเนี่ยเราเห็นภาษาคนละแบบ แล้วเราเห็นถึงความแบบพัฒนาการของหลาย ๆ ทีมนะฮะจากตอนแรกที่อุ้ยเป็นคลิปก็ได้ระดับหนึ่งแต่พอเป็นแบบภาพยนตร์สั้นเนี่ยโอ้มันกินใจเลยอะบางทีมดูแล้วเราแบบขนลุกจึ๊กไปกับมันเลยก็มีนะฮะทางที่แบบน้องก็ยังแบบ อาจจะหลายทีมยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ยังแบบยังเป็นคนทำหนังอิสระที่แบบยังไม่ได้ทำเป็นอาชีพหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกเลยว่า เป็นมืออาชีพมากๆนะฮะบางทีมอยู่แค่มัธยมด้วยซ้ำแต่ว่าเล่าเรื่องได้แบบ คือผมรู้สึกว่าโอ้นี่มันแบบอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าเขาแบบมีการเกลาฝีมือดีๆนะอาจจะเข้าไปเป็นมือดีๆลำดับต้นๆในประเทศในอนาคตเลยก็ได้อะไรเงี้ยสำคัญที่สุดคือทำยังไงก็ตามให้ message ของหนังออก แล้วคนดูเชื่อแล้วตรงโจทย์แล้วกินใจนั่งอยู่ในใจอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พูดยากมากเลยฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวว่าเราจะทำ production ใหญ่ production เล็กแต่ว่าตัวงานมันตอบโจทย์คนดูหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่เป็นกรรมการเนี่ยนะฮะคือเราก็เชื่อว่ากรรมการทุกคนเนี่ยเขาก็มี มาตรวัดของตัวเองมีรสนิยมของตัวเองแต่เชื่อว่า เรื่องที่ได้รางวัลเนี่ยผมว่ามันมีจุดที่แบบมีจุดร่วมมากที่สุดนะฮะ
ทางด้านผู้จัดงานหลักอย่างดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพกล่าวว่า โครงการจานโปรด Epsiode ลับที่จัดตั้งขึ้นมาในครั้งนี้ บรรลุเป้าเกินความคาดหมายเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีผู้ส่งคลิปเข้าประกวดมากกว่า 300 ราย และคัดเลือกให้เหลือเพียง 50 ราย โดยมี 5 ผู้กำกับเป็นผู้ตัดสินรางวัลต่างๆ เพื่อรับโล่เกียรติยศบัวหลวงทองคำพร้อมเงินรางวัลเป็นกำลังใจรวมกว่า 400,000 บาท
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ต้องขอบคุณพี่ผู้กำกับครับ ขอบคุณคุณโทนี่ท่านผู้จัดการใหญ่ที่ริเริ่มโครงการนี้ แล้วก็พี่ผู้กำกับพี่หมาน้อยที่ช่วยแนะนำให้เรารู้จักกัน และผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่ง เพราะว่าผมจำได้ครับ ผมเคยเห็นโครงการนี้ที่โคราช แววตาน้องๆ ที่เป็นประกาย แล้วเป็นความสุข ผมว่านี่เป็นสิ่งที่เราเห็นวันนี้ครั้งหนึ่ง เห็นน้องๆที่ขึ้นมาเนี่ยทุกคนแววตาเป็นประกายว่าฉันได้เป็น ผู้กำกับดีเด่น ฉันได้เป็นดารา หญิง ยอดเยี่ยม ดาราชายยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆรู้สึกว่าได้เอาตัวตนของเขาออกมา น่าภูมิใจแทนทุกคนเลยครับ เดี๋ยวเราต้องโฆษณาต่อไปเยอะเลยครับ เพราะว่าถือว่านี่คือเป็นการคัดเลือกโครงการจานโปรดใช่ไหมครับ ได้มา 50 จาน แล้วก็มีหนังมา 38 เรื่อง เดี๋ยวทางเราก็จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกไป เพราะเราตั้งใจครับว่าโครงการนี้ตั้งใจจะนำอาหารเนี่ยไป ให้สู่พี่น้องประชาชนรู้จักเป็นวงกว้าง
และอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้เลยก็คือคุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพผู้คิดริเริ่มโครงการที่เชื่อมั่นว่าการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการร้านอาหารในชุมชนต่างๆให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะวันนี้เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวความร่วมมือร่วมแรงผลักดันของทุกคนจะช่วยให้ธุรกิจต่างๆข้ามผ่านอุปสรรคและกลับมาเดินหน้าได้อย่างแข็งแรงอีกครั้ง
ขอขอบคุณ นักศึกษาแล้วก็ ผู้ร่วมเข้ามาในงานนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากให้ มีการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ภายในประเทศขณะเดียวกันก็ได้รู้จักอาหาร จานเด็ดในท้องถิ่นต่างๆ และก็เราโชคดีอย่างมากที่ได้ผู้กำกับ5ท่านซึ่งมีประสบการณ์ อย่างมากมาย ได้มาให้คำแนะนำกับผู้เข้าร่วม ในงานนี้ในเทคนิคในการถ่ายทำอะไรต่างๆ เพื่อที่จะได้สามารถบรรยายบรรยากาศของอาหารขณะเดียวกันกับสถานที่และชุมชนที่อาหารนั้นสัมพันธ์ครับก็นับว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเราก็อยากโปรโมทให้มีการท่องเที่ยวให้เยอะขึ้นนะครับก็ได้ชิมอาหารที่อร่อยๆครับ
สุดท้ายนี้แม้โครงการจานโปรด Epsiode ลับจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แต่ธนาคารกรุงเทพก็ยังคงไม่หยุดนิ่ง และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อ เพื่อสานต่อโครงการและกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ให้พี่น้องประชาชนได้กลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง